บ่นหนังวันนี้กับเรื่องหม่อม สามหยอย บอกแล้วอย่ากินผงชูรสเยอะไอ้เหี้ยล่วงเป็นหย่อมๆเลย ขอใส่แว่นหน่อยนะครับ ตาแดงนะ โดนฝุ่นเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูเรื่องหม่อมนะฮะในเย็นวันพฤหัสนี้นะ ก็คงจะเป็น วันพฤหัสที่แย่ๆสำหรับผมวันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องการตัดต่อเรื่องของแสงสีโอ้โหอะไรอ่ะแบบไม่ไหวว่าแล้วไหนวะไอ้รูรูผีรูผีรูที่โฆษณาโรคกลัวรูอ่ะกูเห็นรูโผล่มาไม่กี่ฉากเองแล้วฉากที่มีเรื่องของไอ้พวกผีรูอะไรพวกเนี้ย มันมืดอ่ะพอมันมืดมันก็เห็นอะไรไม่ชัดอ่ะอีกเรื่องนึงที่ชวนรำคาญที่สุดเลยอ่ะคือเรื่อง sound อ่ะเขาจะเปิดอะไรนักหนาเปิดแม่งทุกฉากเลยอ่ะแทบจะทุกฉากประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องอ่ะเขาจะมี sound ตื่นเต้น sound ชวนขนลุกชาวชวนกลัวที่อะไรต่างๆนะทุกฉากแล้วเสียงเขาดังมากนึกออกกันใช่ไหมครับว่าพอเสียงดังมากบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่หนังหรือว่าจะโฟกัสที่เพลงอ่ะที่ sound อ่ะอย่างมันจะมีฉากที่เคาะประตูอย่างเงี้ยก็เปิด sound คิดว่าใครจะโผล่มาญาติเด็กบ้านเหรอ
แต่มึงรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ
หรืออย่างฉากเพื่อนตายอย่างเงี้ยก็เปิด sound คือโอเคเพื่อนตายอาจจะไม่เห็นภาพใช่ไหมว่าเออเขาเปิด sound ก็ถูกนี่แต่มันเป็นฉากที่เพื่อนตายนานแล้วแค่ก้มไปดูศพเพื่อนแค่เนี้ยแล้วจะเปิด sound ทำไมอ่ะถามว่าหนังเรื่องนี้แย่ไหมไม่แย่พูดเลยดีกว่าสลิดเยอะแต่ถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ เขาไปฆ่าตัวตายหลายจุดเองอ่ะทั้งเรื่อง sound เรื่องการแสดงเรื่องของการตัดต่อรวมถึงเรื่องของการโปรโมทผมค่อนข้างคาดหวังไว้เหมือนกันว่ากูจะได้ไปเห็นผีรูผีรูไอ้โลกโกรูเหี้ยอะไรสักอย่างสุดท้ายก็อย่างที่บอกแม่งมีนิดเดียวแล้วก็มืดในส่วนของเนื้อเรื่อง ไม่แย่ไม่แย่อ่ะอันนี้อันนี้ให้ให้เขาหน่อยไม่แย่ก็ถือว่านำนำเสนอได้โอเคถึงแม้มันจะ cliché ไปหน่อยมันก็จะมีความคล้ายๆกับลองของหรือว่าอย่างทองสุกสิบสามบ้างซึ่งมันก็คือเป็นพล็อต cliché ของหนัง slasher ทั่วไปหนัง horror slasher เนาะที่จะต้องมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำอะไรสักอย่างในบ้านหรือว่าในสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ติดแงกตรงนั้นไม่สามารถที่จะไปไหนได้แล้วก็โดนไล่เชือดทีละคนอะไรอย่างนั้นแต่คราวนี้มันเปลี่ยนจากพวกฆาตกรต่อเนื่องเป็นผีเป็นปีศาจเป็นซาตานอะไรอย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะ cliché มันจะซ้ำซากหรือไม่อะผมขอแค่ให้ผมดูแล้วสนุกแค่ให้คุณทำออกมาดีอ่ะจะซ้ำซากกี่ครั้งกี่ครั้งถ้าคุณทำออกมาดีทุกครั้งอ่ะมันก็ดีมันก็สนุกน่าดูอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องย่อพอสังเขปสังเขปนะครับเรื่องย่อเนี่ยก็คือมีกลุ่มนักศึกษาห้าคนนะเป็นพวกนักศึกษาแบบเกเรเกเรเออซึ่งพวกเนี้ยเขาอ่ะก็ไปทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับรายงานส่งอาจารย์แล้วปรากฏว่าไม่ผ่านพอไม่ผ่านแล้วทำไงอาจารย์ก็เลยส่งตัวนักศึกษาเนี่ยไปที่บ้านแห่งหนึ่งไปที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งเพื่อไปสัมภาษณ์หม่อมท่านหนึ่งเออซึ่งเป็นหม่อมหม่อมหม่อมตัวกระป๋องใช้คำนี้แล้วกันหลังจากนั้นนักศึกษาทั้งห้าคนเนี้ยก็พบความจริงบางอย่างที่ชวนสะพรึงอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะของหม่อมหรือตัวไอ้หม่อมเองที่ดูท่าทางจะไม่ผิดปกติและไม่น่าจะเป็นมนุษย์ ผมขอพูดถึงในฉากเปิดเรื่องก่อนเลยนะครับในฉากเปิดเรื่องเนี่ยมันจะเป็นฉากที่แนะนำตัวละครแนะนำเหตุการณ์ต่างๆเออซึ่งจะมันจะเป็นฉากที่จะมีทานก่อนก่อน transition ขึ้นมาน่ะ ซึ่งฉากเนี้ยผมพูดตรงๆนะว่าดูไม่รู้เรื่องตัดต่องงมากเปิดฉากมาด้วยที่พระเอกกำลังเล่นเปียโนจากนั้นก็ตัดฉากไปที่นางเอกใส่ชุดนักศึกษาเดินไปเรียนตัดฉากกลับมาอีกทีเป็นมีเพื่อนมันกำลังไหว้ไหว้ไหว้อ่าอยู่ในอยู่ในโบสถ์กำลังสวดไบเบิลตัดกลับมาอีกทีพระเอกกำลังมีอะไรกับแม่เลี้ยงตัดมาอีกทีคนกำลังมกกระเจียวกันตัดมานู่นนี่นั่นตัดกลับมาอีกทีอ่ะพระเอกกำลังมีอะไรกับครูเพื่อแลกเกรดแลกแลกกับไม่ต้องมาเรียนซ้ำชั้นตัดมาอีกทีอะไรอ่ะสรุปกูก็ดูไม่รู้เรื่องเลยว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นใครชื่ออะไรยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็ไปที่บ้านร้างหลังนี้คือผมเป็นคนประเภทที่ว่าดูหนังแล้วผมจะชอบคิดตามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฉาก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 ไปแต่ กูยังไม่ทันคิดเลยไปแล้วไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้มันก็คือฉากเปิดเรื่องก่อนที่จะมีทันเอ่อเขาเรียก transition ขึ้นมาแหละ และฉากเปิดเรื่องนะสำหรับคนดูหนังอะนะมันเป็นฉากที่คุณน่ะต้องเอาคนดูให้อยู่หมัดแต่ผมไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เอาอะไรมาดึงผมอะเพราะว่าแค่ตัดต่อกูก็ดูไม่รู้เรื่องแล้วอะสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกผมนะที่แค่เลิกงานแล้วก็ไปดูหนังอะฉากเปิดเรื่องก็เป็นสิ่งสำคัญนะแล้วดูเหมือนพระเอกจะเป็น แอล จี บี ที ด้วยนะก็ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างที่บอกนะเว้ยกูบอกมาตั้งแต่เรื่องแย่แล้วว่าผมไม่ได้อะไรกับ แอล จี บี ที แต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนเขาพยายามจะยัดเข้ามายัดเข้ามายัดเข้ามาจนแบบ อะไรวะหนังเขาไม่ได้เฉลยไว้ตรงๆเว้ยแต่มันก็มีเป็นในในในยะให้ให้เราได้รู้จากคำพูดของเพื่อนพระเอกเรื่องของ character ตัวละครเนี่ยพูดตรงๆเลยดูมาถึงกลางเรื่องผมก็ยังจำไม่ได้ใครเป็นใครเพราะว่าทรงมันคล้ายๆกันหมดเหมือนเหมือนกันในตัวอย่างครับผมผมผอมดัดฟันผมยาวๆย้อมผมสามคนเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันหมดเลยหน้าตาก็คล้ายๆกันหน้าเด็บๆหน่อยก็เป็น หนุ่มหล่อในยุคปัจจุบันน่ะเนาะที่จะเป็นทรงผอมๆสูงๆเออเกาหลีนิดๆตัวละครผู้หญิงสองคนก็คล้ายๆกันสูงๆผอมๆหุ่นนางแบบผมยาวหุ่นดีแล้วการแสดงอ่ะก็ ว่าต้องพูดตรงๆนะว่าเขาก็ไม่ได้แสดงดีหรอกแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเหี้ยเพียงแต่การแสดงของเขามันดูเบียวๆแอ๊กแอ๊กติดติดติดละครผมได้กลิ่นมาจากในตัวอย่างแล้วล่ะแต่พอมาดูจริงๆมันก็หนักกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบทมันไม่เหมาะสมกับพวกเขาด้วยหรือเปล่าเนาะเพราะว่าดูจากแต่ละคนแล้วก็ลุคแบบสไตล์มาสำอางเนี้ยบๆอย่างเงี้ยแต่จะต้องมาเล่นเป็นเด็กเกเรคนเกเรแบบติดยานะเว้ยกูแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วยิ่งตัวละครผู้หญิงนะแบบกูคันมากอ่ะคือทำไมต้องปากจัดปากดีตลอดเวลาแบบ อะไรอ่ะเออดูแล้วก็แบบลดลงมาหน่อยก็ได้ผมหมายถึงว่าบทอะนะลดลงมาหน่อยให้ให้มันอยู่ในสเกลที่พวกเขาสามารถเล่นได้เป็นธรรมชาติมากกว่านี้จะแสดงดีก็จะมีอยู่คนเดียวแหละก็คือพี่เออัญชลีอ่ะซึ่งคนนี้เขาก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วอ่ะแต่บทหม่อมที่พี่เออัญชลีเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดหู ขโมยซีนไม่ใช่แต่ฉากผีในบ้านรวมถึงฉากของหม่อมเองก็ทำออกมาอันนี้ก็ต้องชมแหละนะทำออกมาได้ดีเอ้ยผมชอบอันนี้ผมมันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ผมยังตื่นเต้นและดึงผมอยู่กับหนังได้ถ้ามึงไม่ใส่ sound เยอะขนาดนั้นนะเว้ยแต่ผีในหนังเนี่ยโผล่มาน้อยเหลือเกินอ๋อแล้วจริงๆอ่ะเหมือนจะไม่ใช่ผีด้วยนะครับ คือหนังเรื่องนี้เขาเล่นกับพวกลัทธิความเชื่อเล่นกับเรื่องของศาสนาคริสต์แต่ตรงนี้ผมมองว่าเขาน่าจะมีการแต่งเติมเสริมแต่งโดยการที่เอาเกี่ยวกับลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งเอามาดัดแปลงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นผมคิดว่าเป็นประมาณนั้นบ้านของหม่อมเนี่ยดูแล้วรู้เลยว่า inspire มาจากพวกหนังบ้านของฝรั่งหนังผีฝรั่งเออซึ่งในบ้านเนี่ยจะมีติดไม้กางเขนมันเป็นไม้กางเขนกับหัวนะติดเอาไปทั่วบ้านเลยตรงนี้ในช่วงกลางเรื่องเนี่ยก็จะมีการทิ้ง hint เล็กๆเอาไว้ว่าจะมีเพื่อนพระเอกคนนึงอ่ะที่เขาเชื่อในศาสนาเนาะเขาก็ไปเอาไม้กางเขนที่กลับหัวเนี่ยเอามาบิด ให้เข้ารูปเหมือนเดิม ซึ่งมันก็มีปีศาจตัวหนึ่งกำลังจะตามเขาขึ้นมาปรากฏว่าปีศาจตัวนั้นมันกรี๊ดแบบพอไม้กางเขนกลับหัวใช่ไหมกลายว่ากลัวกลัวไม้กางเขนคำถามของผมก็คือมึงก็ไม่ต้องติดไม้กางเขนไว้แต่แรกก็จบมาในบ้านเนี้ยมึงจะติดไม้กางเขนไว้ทำไมให้คนมาบิดเล่นน่ะ แล้วในซีนท้ายๆของหนังเนี่ยจะมีฉากผีเข้าไว้นะซึ่งแบบกูก็งงอ่ะดูยิ่งดูไม่รู้เรื่องเลยอย่างที่บอกไปตัดต่อไม่รู้เรื่องเขาตัดต่อไม่รู้เรื่องตั้งแต่ฉากเปิดแล้วอ่ะพอยิ่งมาดูฉากท้ายๆยิ่งงงผีเข้าคนนู้นที เปลี่ยนมาเป็นคนนั้นที แล้วนักแสดงอ่ะเขาเล่นไม่ถึงอยู่แล้วอืมพูดตรงๆพอยิ่งยิ่งมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบดูแล้วเราไม่อินอ่ะมันทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่ออย่างน้องที่เขาเล่นเป็นอีมิงในเรื่องร่างทรงกับน้องที่เล่นในเรื่องธี่หยดอ่ะ เขาเล่นได้ดีมากเลยอ่ะเทียบกันแล้วอ่ะแต่นี่เราเราดูแล้วแบบมึงไม่ได้ผีเข้าหรอกมึงเหมือนกับมึงดีดอ่ะบทมันส่งยากไปหน่อยอ่ะมันโทษเขาไม่ได้นะพูดถึงอ่ะเหมือนกับบทมันยากเกินจะรับมืออ่ะผมว่ายิ่งวิธีการปราบปีศาจในหนังเนี่ยไม่มีอะไรเลยถามว่าทำไงไอ้ไม้กางเขนกับหัวแหละไม้กางเขนกับหัวที่ติดตามผนังบ้านเนี่ย มึงแค่เอามากลับหัวให้เข้ารูปเข้ารอยให้เข้าที่เดิมอ่ะแค่นี้ปีศาจก็กรี๊ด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 ตายแค่นี้นะ ดูมาทั้งเรื่องเนี่ยมัน conflict ของเรื่องอ่ะหนังอ่ะแค่แก้ปัญหาแค่เนี้ย ก็ได้เหรอแค่นี้ก็โอเคปีศาจตายได้แล้วเหรอเออลืมบอกไปเลยว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีตัวปลิงในเรื่องจะมีการเล่นกับการสืบทอดทายาทโดยใช้ตัวปลิงอ่ะเออเอาปลิงออกจากจมูกตัวเองเข้าไปในจมูกคนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นซอมบี้เหมือนกับติดเชื้ออะไรเงี้ยว่าพอคนคนไหนที่ได้ปลิงเข้าไปในร่างกายก็จะเป็นเป็นสาวกของซาตานเป็นพวกของอิหม่อมเป็นการสืบทอดทายาทแล้วก็ต่อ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 กันไปทั้งทั่วทั้งโลกและสุดท้ายหนังก็จะปูไปเป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างฝ่ายซาตานกับฝ่ายของพระเจ้าคล้ายๆกับเรื่องเอ่อ The Legion ซึ่งตัวเนี้ยหนังเขาจะไม่ได้เกริ่นต่อไปอย่างนี้แต่เขาทำเหมือนจะทิ้งภาคต่อเอาไว้จะมีอีกเหรอไม่รู้นะ นั่นคือความรู้สึกหลังดูเรื่องหม่อมของผมนะครับซึ่งให้ผมสรุปเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงการตัดต่อเรื่องบทเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องอะไรต่างๆมันแม้แต่เรื่อง sound โดยเฉพาะเรื่องนี้เลยเดี๋ยวเรื่อง sound เนี่ย ไม่ไหวเลยอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่ผมดูแล้วแบบไม่อินไม่สนุกยิ่งหนังพวกนี้สิ่งที่เขาต้องทำให้ได้คือให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครเพื่อที่เราจะได้เอาใจช่วยตัวละครแต่ผมไม่ได้รู้สึกผูกพันกับใครเลยไม่ได้รู้สึกว่ากูอยากจะเอาใจช่วยใครเลยสักคนเดียวอ่ะมึงตายเหรอมึงโดนผีเข้าเหรอ แล้วไงอ่ะก็เรื่องของมึงโดยรวมทั้งหมดทั้งมวลผมให้หนังเรื่องนี้ไว้ที่สองเต็มสิบคะแนนครับ ผมอาจจะให้หนังเรื่องนี้สักสามหรือสี่คะแนนนะถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้ลงในสตรีมมิ่งแทนที่จะลงในโรงเพราะว่ากูอย่างน้อยกูก็จะได้หลีเสียงได้อะตอนที่มันมี sound ดังๆอะถามว่าสนุกไหมอย่างที่บอกไปว่าไอ้สองเต็มสิบที่ผมให้เนี่ยผมให้ในความรู้สึกหลายๆอย่างที่ผิดหวังด้วยแต่ถ้าถามว่ามันโอเคไหมมันพอดูได้ไหมสนุกไหมมันก็ยังสนุกมันอยู่มันมันจัดว่าเป็นหนังที่ก็สนุกเรื่องนึงแนะนำว่าลองไปดูกันได้ไม่เหมือนอย่างสลิทที่ผมคงจะไม่กล้าแนะนำใครแต่เรื่องนี้ก็คือเออถ้าคุณชอบก็ลองไปดูแต่เรื่องการแสดงเรื่องการตัดต่อบรรยากาศดีอยู่ไม่ไม่ขี้เหร่และนั่นก็คือความรู้สึกหลังดูเรื่องหม่อมของผมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ